คือไอ้หมอลำพอมันเป็นมหรสพแล้วนี่นะ
อืม
มันก็เป็นบ้านเป็นเมืองมันเติบโตแล้วก็ตามสภาพสังคม แต่พอมาถึงสมัยหนึ่งเนี่ยไอ้อีสานเนี่ยมันถูกทอดทิ้งไง
อ่า
มันถูกทอดทิ้งจากส่วนกลาง คือเข้าใจว่าตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ยก็ มาพอมาเป็นอโยธยาอยุธยาแล้วเนี่ย ทางอยุธยาอำนาจของอยุธยาเนี่ย เขาสนใจแค่ลุ่มน้ำมูลตรงโคราช เขาสนใจแค่โคราชหัวใจสำคัญจะอยู่ที่โคราชเท่านั้นเพราะฉะนั้นนครราชสีมาในเมืองมันใหญ่โตมาก
เจริญอืมมันเลยสุดตรงนั้น
เพราะเขาคุมลุ่มแม่น้ำมูลเพื่อที่จะคุมเขมรอีกทีหนึ่ง คุมนครวัดนครธมคุณตอนเลสาบเขมรนะคุมไว้ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องอำนาจทางการเมือง พอพ้นลุ่มน้ำมูลไปแล้ว
มันจะเป็นอะไรก็เป็นไป
โน่นแล้วไปอีกทีนึงโน่นเวียงจันทร์ไปไกลมาก แล้วคนจำนวนมากเนี่ยมันมันหายไปหมดแล้วเขาเรียกว่าอีสานตรงกลางเนี่ยลุ่มน้ำชีขึ้นไปจนถึงเทือกเขาภูพานเนี่ยมันไม่มีละไม่มีคน มันก็เป็นคนกลุ่มใหม่ทยอยคนลาวเอาอพยพโยกย้ายมาอยู่ ตั้งถิ่นฐานใหม่ก็กลายเป็นอีสาน ตรงเนี้ย ไอ้คนกลุ่มเนี้ยมันถูกทอดทิ้งละจากจากลุ่มน้ำเจ้าพระยา รัฐทางอยุธยาอโยธยาไม่สนใจละ เพราะความสำคัญมันอยู่ที่ทะเลมันอยู่ที่การค้าทางทะเลอำนาจทางทะเลและเมืองทางที่อยู่ใกล้ทะเล ลึกขึ้นไปเนี่ย ทิ้งเกือบจะเรียกว่าทอดทิ้งอ่ะ มันส่งผลให้ มีอคติกับคนอีสานนั่นแหละ
อ่า เรื่อยมา
เอาละแต่คนอีสาน จะเป็นใครก็ตามแต่มันหลายชาติพันธุ์อยู่รวมกัน เขาก็ต้องเอาตัวรอด ปากกัดตีนถีบอ่ะอย่าลืมว่า ถนนจากภาคกลางไปอีสานเพิ่งมีเมื่ออเมริกามาช่วยคือถนนมิตรภาพเนี่ยเมื่อประมาณพศสองพันห้าร้อย เพิ่งมีถนนขึ้นไปอย่างเงี้ย แต่ก่อนเนี่ยก็มีทางรถไฟอย่างเดียวคือ สายที่ไปหนองคายกับสายที่ไปอุบล นอกนั้นเนี่ยสิ้นไร้ไม้ตอกทั้งหมดแต่คนมันต้องอยู่ต้องคนต้องเอาตัวรอดปากกัดตีนถีบพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดผมเข้ากรุงเทพตีสักประมาณพศสองพันห้าร้อยเนี่ย ทุกหน้าร้อน รถไฟจากอีสานเนี่ยจากหนองคายจากอุบลเนี่ย มันจะเต็มไปด้วยคนอีสานหน้าแล้ง มาหางานทำในกรุงเทพเพราะฉะนั้นหัวลำโพงเนี่ยสถานีหัวเป็นที่นอน
แน่น
ของคนอีสาน แล้วมันจะเป็นปัญหาคนกรุงเทพก็จะด่าชิบหายด่าไอ้พวกลาวไอ้พวกบักเสียวแม่งตกกระปกโลกลุงลัง เข้ากรุงเทพคนพวกนี้ไม่กล้าพูด เพราะว่าพูดปั๊บเนี่ยมันก็ต้องพูดอีสานใช่ไหมอีสานมันก็สำเนียงลาวใช่ไหมคนแม่งก็ดูถูกอีก
ดูอีกอ่าพวกลาวอีกอ่า
พวกลาว
อ่า
ซึ่งตรงกันข้ามกับคนปากใต้ไปไหนปั๊บแหลงใต้ตลอด ด้วยความมั่นใจ องอาจแต่อีสานนี่มัน
เออมัน
ไม่ไม่กล้าพูดกลัวชิบหาย
เออมัน แปลกดีเหมือนกันนะ
นี่แหละครับ มันเป็นผลมันส่งผลเนี่ยความน้อยเนื้อต่ำใจความอัดอั้นเนี่ยมันก็ระบายไปทางไอ้เนี่ยหมอลำหมอแคนเนี่ย
อ่า
มันก็ต้องปรับตัวมันต้องปรับเปลี่ยนไปตามอะไรที่มันมันอยู่รอดได้กูเอาตรงนั้นน่ะ มันไม่เกี่ยวกับการรักษาความเป็นลาวแล้วไม่เกี่ยวกับรักษาความเป็นหมอลำไม่เกี่ยวแล้วกู
เพื่อความอยู่รอด
ก็ความอยู่รอดหมดแหละ
อืม
มันถึงเริ่มต้นด้วยการทำเป็นลิเกลาวไง
อันนี้คือตัวอย่างเลย
ไอ้นี่เริ่มต้นน่ะจุดเริ่มต้นน่ะ
ในการปรับเปลี่ยน อืม
ไอ้นี่เขาเรียกหมอลำเพลินน่ะรวมกันแต่งตัวแบบลิเก แล้วเป็นต้นทางให้มันเกิด หมอลำส่งหมอลำซิ่ง
อืม
ไอ้เนี่ยอย่างเงี้ย ไอ้หมอลำซิ่งเนี่ยมันก็พัฒนามาจากไอ้หมอลำลาวนี่หมอลำลิเกลาวนี่แหละ มันต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆและไอ้ช่วงลิเก รุ่งเรืองและในที่สุดลิเก
อืม ลูกทุ่ง
ลิเกเนี่ย
อืม
ภาคกลางเนี่ยพูดถึงแล้วกันลิเกเนี่ยมันขบฏต่อละคร ก่อนหน้าจะมีลิเกเนี่ยมีละครละครก็คือพวกละครเนี่ยละครนอกละครในไง ละครชาตรีอะไรพวกเนี้ย คนทั่วไปมันดูไม่ไหวแล้วมันพ้นสมัยมันสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย พอลิเกมาลิเกมันแต่งตัวแบบละครแต่แม่งบ้าบ้ากว่าละคร กูใส่ถุงเท้าแบบฝรั่งถุงเท้าขาววอกเลยคนเล่นเนี่ยตัวดำเมี่ยมเลยอะไรอย่างเงี้ย ทาแป้งขาววอกเลย ใส่เครื่องเพชรแพรวพราวแบบแบบอิหร่านอะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยโอ้แม่งมันมันอร่อย
มัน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  มันมันนะ
แล้วก็ไม่ลำน้อยๆอย่าลำมาก ร้องบ่อยๆแต่ร้องสั้นๆอย่าร้องยาว ออกตลกแยะๆแบบตลกคาเฟ่แบบก่อนบ่ายคลายเครียดอ่ะ
อ่าออกแขก อ่า
เพราะฉะนั้นมันเลยติดใจคนดูคนดูสนุกชิบหาย อ่าไอ้นี่ขบฏจากละคร ลูกทุ่งมาปั๊บอ่าลิเกเจ๊งเลยทีนี้ ลูกทุ่งแม่งสมัยใหม่ว่ามันคือเพลงไทยสากล
อ่า
เพลงไทยสากลที่แต่งเนื้อแบบชาวไร่ชาวนาแบบชาวบ้าน ที่ไอ้ใครเขาบอกลูกทุ่งมาจากดนตรีอะไรการเล่นของไทยไม่ใช่ลูกทุ่งมันคือดนตรีไทยสากล
ใช่ แต่เปลี่ยนเนื้อหน่อยอ่า
เออมันเพียงแต่ว่าร้องเป็นภาษาลูกทุ่งเป็นภาษาชาวบ้านแค่นั้นเอง
มันถึงใจ
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรมันไม่ได้มีต่อเนื่องอะไรกับดนตรีไทยอะไรไม่ไม่เกี่ยวเลย นี่แหละมันก็เป็นลักษณะพัฒนาการนะครับหมอลำก็เพื่อเอาตัวรอดจากหมอลำลิเกเป็นลิเกลาวปั๊บเนี่ยก็พัฒนามาเขาที่เขาเรียกว่าที่เขาบอกว่าหมอลำเพลินเป็นต้นทางพัฒนาการของหมอลำ อ่า ลูกทุ่งต่อมาว่าในวัฒนธรรมป๊อปอ่ะคือหมอลำเนี่ยไม่รังเกียจวัฒนธรรมป๊อป ไม่ต่อต้านวัฒนธรรมป๊อปถ้าเทียบกับดนตรีไทย
อืม
หรือการร้องแบบไทยเนี่ยต่อต้านวัฒนธรรมป๊อป จึงไม่ปรับตัวเอง
อ๋อ
จึงไม่อยู่อยู่ไม่ได้กับสังคมปัจจุบัน
อืม
มันจึงถอยไปหนีไปถูกทิ้งไปใช่ไหมแต่หมอลำอยู่ได้
อืม
เพราะหมอลำไม่รังเกียจวัฒนธรรมป๊อปยินดีเป็นป๊อป และอยากเป็นป๊อปด้วยเพราะมันเป็นป๊อปปั๊บกูมีแดกอ่ะกู
<chuckles> มันเท่มันเท่ เออ
กูมีตังค์อ่ะหมอลำต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดให้เข้ากับวัฒนธรรมป๊อปจากโลกตะวันตกที่ทรงพลังมหาศาล เพราะฉะนั้นเมื่อหลังรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ ปฏิวัติขึ้นมาแล้วประกาศแผนพัฒนาการเศรษฐกิจแห่งชาติอะไรหลังพอศสองพันห้าร้อย
ครับ
การตั้งโรงงานอุตสาหกรรมแรงงานจากอีสานมันเข้ามากรุงเทพมันเป็นพลังอันหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือเลียนแบบวัฒนธรรมป๊อป
มันเข้ามา อ่า
อันเนี้ยเป็นตัวการสำคัญ
เนี่ย สำคัญ อืม
ทำให้มันเกิดลิเกลาวมันเกิดหมอลำลาวแล้วมันเกิดหมอลำลูกทุ่ง
อืม
ค่อยๆเกิดหมอลำพัฒนาการใช้เวลาอันยาวนานไม่ใช่เกิดปั๊บเปลี่ยนปั๊บเกิดปุ๊บไม่ใช่ คือหมอลำแบบเก่าก็ยังอยู่แต่ในขณะเดียวกันหมอลำแบบใหม่ก็ดำเนินไปเรื่อยๆไอ้หมอลำแบบใหม่เนี่ยก็ไปเรียนรู้จากหมอลำแบบเก่าแล้วเอามาปรับตนเองให้เข้ากับป๊อป
ใช่ ผสม อืม มันเลยทำให้
ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรขาดตอน
อ่า
เพียงแต่สร้างบรรยากาศใหม่ สร้างสิ่งใหม่ทั้งหมดเนี่ยผมได้มาจากงานวิทยานิพนธ์ของอาจารย์สนองคลังพระศรีนะครับเรื่องหมอลำซิ่งเป็นงานวิจัยกระบวนการปรับเปลี่ยนทางวัฒนธรรมดนตรีของหมอลำในภาคอีสาน โดยสรุป ไอ้นี่ผมจดมาผมเอาข้อมูล จากคนที่เขียนเอกสารต่างๆบทคงบทความนะหนังสือต่างๆนะไม่ใช่ผมคิดเองนะ แต่ไอ้ไอ้ตัวการสำคัญที่ผมให้ไปมึงไปไปหาให้กูหน่อยช่วยหาข้อมูลให้หน่อยเนี่ย
ประมวลมาให้
มันมันชื่ออะไรไอ้มหาไอ้มหานี่มัน
มา
มันเป็นมหา
<chuckles>
เดิมทีมันอยู่วัดบวรมันบวชอยู่วัดบวรได้เป็นมหาแล้วมันก็สึก
อ๋อ
บ้านอยู่สุรินทร์ ชื่อจริงมันชื่อไอ้จินวัฒน์ตั้งสุทธิจิตเขาเรียกกันไอ้มหามหาสุราลินอะไรพวกเนี้ย
อ๋อฮาสุลาเลย
อ่า
อ่า
มันช่วยหาข้อมูลให้ว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องเอ่ยชื่อเขาไม่เอ่ยชื่อไม่ได้เดี๋ยวทีหลังใช่มันมันไม่ทำให้
<laughs>
<laughs> ก็ต้องพึ่งพาอาศัยมันตลอด
เออ
ไอ้นี่มันเก่งคล่อง มันมาอย่างนี้หมอลำซิ่งเนี่ยมันเริ่มประมาณเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้ว
สี่สิบอืม
ประมาณพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอาง่ายๆตัวเลขกลมๆมันเริ่มมาอย่างนั้นนะครับแล้วค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละหน่อยทีละหน่อยคือมันมีอย่างอย่างอย่างหมอลำมันมีตัวอย่างหลายคน ทางพวกหมอลำนี่เขารู้กันดี หมอลำขอนแก่นน่ะ มันเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ขยายไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยคือหลังจากที่หมอลำแบบเดิมเนี่ยคนชักเริ่มเบื่อมันมันก็ซ้ำซ้ำไปซ้ำมาใช่ไหม
อ่ามันซ้ำแล้ว อืม
มันก็เหมือนเดิม ก็เริ่ม ทำเป็นป๊อป
อืม
หนึ่งมาจาก ลิเกเลียนแบบลิเก
อ่า
และสองเริ่มขยับเข้าหาป๊อปเริ่มขยับเข้าหาวัฒนธรรมลูกทุ่ง
ลูกลูกทุ่ง
มันเริ่มแพร่หลายไปประมาณสักสามสิบกว่าปีมาแล้วประมาณพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี่เขาว่ากันอย่างนั้นโดยสรุปจากงานวิจัยนะครับ ไอ้ตัวที่ตีประกายตีแตก ทำให้ไอ้หมอลำลูกทุ่งเนี่ย ดังระเบิดเถิดเทิงเนี่ยนี่ต้องให้เกียรติเขาต้องยกย่องเขาเพราะผมก็ตามงานของเขา พรศักดิ์ส่องแสง
โอ้
เพลงชื่อสาวจันกั้งโกบผมไม่รู้หรอกไอ้ที่มันแปลว่าอะไรวะกั้งโกบโกบอะไรของมึง ผมก็ถามไอ้มหาอีกแหละไอ้มหามันว่าอะไรไอ้มหามันบอกว่า สาวจันกั้งโกบเนี่ยมันเป็นเพลงที่ อะไร ดูแลผู้หญิงปลอบประโลมผู้หญิงผู้หญิงที่ถูกผู้ชายหลอก
อ๋อ
และไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็ชะเง้อคอยผู้ชายอ่ะผู้ชายมันทิ้งไปแล้วมันหลอกหนีไปแล้ว เขาเรียกว่ากั้งโกบ เพลงมันก็เลยแทงทะลุไปหมดถึงแม้จะไม่รู้ว่าแม่งแปลว่าอะไรกูก็ฟังที่ผายมันอร่อย
แต่ฟังแล้วมัน
ไอเนี่ยเป็นตัวประกายจุดระเบิดทำให้หมอลำลูกทุ่งคือมันมีมาก่อนไอ้หมอลำลูกทุ่งเรามีมาก่อนแต่มันไม่ค่อยดังมันก็ไปเรื่อยๆของมัน
อ่าแต่พอมีพรศักดิ์ปุ๊บ
แต่พอไอ้หมอลำไอ้สาวจันกั้งโกบมาโอ้โหทีนี้มึงเอ้ยระเบิดเถิดเทิง
อ่า
มันทำให้ คนเริ่มไปฟังหมอลำลูกทุ่งอ่ะ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันคือต้นทางอ่ะมันคือคำคล้องจอง
อืม
คำคล้องจองนั่นแหละมันเป็นตัวต้นทาง และมันมาเป็น กลอนทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่ากลอนทั้งหมดในสมัยโบราณนะเขาไม่ได้แยกไม่ได้แยกกลอนโคลงเนี่ยมาแยกทีหลัง ไอ้หมอลำเนี่ย ถ้าหากว่าจัดฉันทลักษณ์มันคือโคลง
อ่า
ไอ้นี่งานทั้งหมดนี่ผมเอามาจากของจิตรภูมิศักดิ์ งานจิตรภูมิศักดิ์ทำไว้ในหนังสือองค์การแช่งน้ำผมสรุปจากหนังสือองค์การแช่งน้ำของจิตรภูมิศักดิ์เพราะองค์การแช่งน้ำเนี่ยมันเป็นโคลงลาว
อืม
ในฉันทลักษณ์ในหนังสือจินดามณีเขาเรียกโคลงลาวไม่ใช่ผมเรียก และไม่ใช่จิตรภูมิศักดิ์เรียกเขาเรียกตั้งแต่จินดามณีแล้ว
อืม
เขาเรียกโคลงลาว มันส่อเขาให้รู้ว่าโคลงเนี่ยมึงมาจากลาว ไอ้โคลงหมอลำที่เรารู้จักหมอลำอ่ะถ้ามาจัดฉันทลักษณ์มันคือโคลง
โห
แต่มันเป็นโคลงเขาเรียกว่าโคลงดั้นต้นตอจากคำคล้องจองเดียวกันเนี่ย มันจะพัฒนามาอย่างนี้โดยผมสรุปมาจากจิตรภูมิศักดิ์นะผมอาจจะสรุปที่ไม่ครบถ้วน แต่ว่าเอาง่ายๆหนึ่งเป็นกลอนไล่
โอเค
ถูกใช้สองแบบได้แก่ทำขวัญและเซิง
อืม
ทำขวัญเนี่ยเป็นไล่เซิงเนี่ยกลอนไล่ สองกลอนลำกลอนลำเนี่ยเป็นสิ่งที่หมอลำใช้มันเป็นต้นตอของโครงทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่โครงดั้นจนถึงโครงสี่ สามคือกลอนร้องกลอนร้องก็คือกลอนเพลงทั้งหลายกลอนหัวเดียวทั้งหลายในภาคกลางเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดแล้วเนี่ยไอ้กลอนกลอนร้องเนี่ยมันจะมาพัฒนามาเป็นกลอนสุนทรภู่เอง
อ่าก่อนร้อง
ทั้งหมดเนี่ยมันมีต้นตอเดียวกันคือคำคล้องจองหมอลำก็คำคล้องจองมาด้วยกันทั้งหมด เพราะนั้นคุณอย่าปฏิเสธเลยว่าคุณไม่มีส่วน ในวัฒนธรรมหมอลำ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันมาแต่ต้น
อืม
ปัญหามันเกิดขึ้นมาว่า อะไรนะ หมอลำมันถูกทำว่าไม่ไม่ไทยใช่ไหม
ใช่ บอกของลาวไงแต่ว่าโอ้โหไปดูยอดฟังนี่ฟังเป็นล้าน
ลาว เออผมจะอธิบายอย่างนี้
เลยเนี่ย
หมอลำเนี่ยมันเป็นการแสดงไม่ไทยนะที่ปรับตนเองกลมกลืนเข้ากับวัฒนธรรมป๊อปและได้รับความนิยมกว้างขวางมาก
อืม
ทั้งในไทยและในระดับสากลเป็น World Music นะ
ใช่
เป็นส่วนหนึ่งของ World Music ดนตรีไทยเนี่ยเข้า World Music ไม่ได้นะดนตรีไทยเดิมไม่เขาไม่รับเขาไม่รู้จักนะ
ใช่
แต่เขารู้จักหมอลำ เพราะว่าหนึ่งปลอดจากการครอบงำของวัฒนธรรมความเป็นไทยลุ่มน้ำเจ้าพระยา
อืม
นี่หมายถึงหมอลำอ่ะเนื่องจากดินแดนที่ราบสูงอีสานอยู่นอกอำนาจรัฐใหญ่และถูกทอดทิ้งหลายร้อยปีจากศูนย์กลาง
อืม
สองหมอลำมีลักษณะเสรีและมีความฉับไวต่อการปรับเปลี่ยนตนเองเพื่อความทันสมัยให้แข็งแรงอยู่รอดในโลกที่ไม่เหมือนเดิม
อืม
สาม สังคมนายการแสดงที่มีความเป็นไทย
เอา
ของลูกทุ่งภาคกลาง
ครับ
คือลูกทุ่งภาคกลางชอบอ้างว่า เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
กูดีที่สุด อ่า
ผมรู้สึกว่าคือผมก็มีส่วนหน่ายเหมือนกันนะ ถ้าพูดง่ายๆว่าทำไมมึง มึงอวดนักหนาวะ
อืม
คืออะไรมันก็เป็นไทยทั้งนั้นแหละไม่ใช่แค่มึงหรอก โอเคภาคกลางเนี่ย เราพูดถึงว่าลูกทุ่งภาคกลางนะ มันร้อยเนื้อทำนองเดียวที่เรารู้จักกันใช่ไหมคนมันก็เบื่อไปเองโดยอัตโนมัติ สองนายนายที่มันชอบอ้างว่าลูกทุ่งภาคกลางสะท้อนความเป็นไทยมันนาย และทำไมไปนิยม ลูกทุ่งอีสาน มันหลากหลาย
เออ
แม่งสนุกอ่ะ
มัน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 
แม่งหลายรสชาติอ่ะมันแซ่บอีหลีอ่ะ มันเหมือนกินลาบส้มตำไก่ย่างอ่ะแม่งโอ้แซ่บอ่ะมันแซ่บอีหลีมันหลากหลายอ่ะ
อืม
เฮ้ยข้อสำคัญคือเฮ้ยมันไม่ไทยว่ะ เออเว้ยมันไม่ไทยเว้ย
เออ มันมีความขบถนิด
แม่งมันดีเว้ย ฟังมันแล้วเฮ้ยมันไม่ไทยมันโล่งอ่ะมันเบาอ่ะมันสบายอ่ะ มันไม่เครียดอ่ะแม่งไม่ต้องเกรงต้องรักษาความเป็นไทย ฟังลูกทุ่งภาคกลางกูรู้สึกแม่งเป็นไทยยิ่งหากูต้องระวังอ่ะกลัวพลาด
เออ
พอฟังหมอลำเฮ้ยแม่งมันดีเว้ยไม่ไทยเว้ย
เออ
อร่อยอร่อยทำท่าหาอะไรก็ได้เต้นยังไงก็ได้
ใช่
เนี่ยมันทำให้ ลูกทุ่งอีสานหมอลำลูกทุ่ง
มัน
ไปโลด
เออมันตีแตกไง
ตีแตก
อืม
โอเคไหมอย่างนี้นี่แหละพลังลาวของแท้
อ๋อแล้วมันนำมาสู่เศรษฐกิจที่ดีขึ้นด้วยนะรายได้
และจริงจริงใช่ไหมแม่งคือหลักฐานประวัติศาสตร์ไทยอ่ะ
อืม
ว่าความเป็นไทยอ่ะมึงไม่ได้มาจากทางทิศเหนือแหละ มันมันมาจากทางทิศตะวันออกครับเอาจริงๆเข้าอ่ะ
อืม
รวมทั้งวรรณคดีรวมทั้งร้อยกรอง
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง